ครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูยำวุ้นเส้นครับ วัตถุดิบเฮาก็สิมี ผมใส่เป็นหอมใหญ่กับหอมแดงครับ ขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ มะนาว พริกครับ เอาพริก ถ้าปั่นได้ยิ่งดีครับ เอาไปปั่น น้ำปลา น้ำตาลเคี่ยว หมูครับ หมูอันนี้ผมเลือกเป็นหมูสันใน เพราะว่าบ่มีมันครับ วุ้นเส้น กุ้ง แล้วก็หมูยอครับ ครับ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับ ครับ ขั้นตอนแรกเอาหมูครับ แล้วก็น้ำซุปลงไป น้ำตาลครับ น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาครับ น้ำปลา มะนาว คนเลยครับ คนให้เข้ากันครับ พริกครับ แล้วแต่เฮามักเด้อครับ เผ็ดน้อยเผ็ดหลาย ชิมครับ ครับ หลังจากนั้นเอาเส้นลงไปเลยครับ ลงไปยีๆๆ ให้เส้นบ่เกาะกันนะครับ ผมใส่เป็นเส้นแข็งเลยครับ เอาไปแช่น้ำ แล้วก็ค่อยเอามาลวก โอเคครับ หลังจากนั้นเอา นี่ครับ กุ้งลงไปเลยครับ ตามด้วยหมูยอครับ คนให้เข้ากันครับ ครับ หลังจากนั้นมะเขือเทศครับ ผักลงไปเลย คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวส่วนผสมผม เดี๋ยวผมลงให้นะครับ ในคลิปเดี๋ยวผมจะลงให้ เขียนไปให้ว่าส่วนผสมเท่านั้นเท่านี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเตรียมจัดใส่จานกันเลยครับ ครับ เรามาตักใส่จานกันเลยครับ มื้อนี้ไปแบบรวดเร็วหน่อยเด้อครับ ฝนสิตก ฟ้าฮ้อง จัดให้ดูสวยงามอะครับ โอเคครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับยำวุ้นเส้น